สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Seoul by Soul ซอยเบริ่งนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง
อย่าลืมกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และนี่ก็คือรายการเมนูอาหารของทางร้านค่ะ มีทั้งอาหารเกาหลี แล้วก็เครื่องดื่มสไตล์เกาหลีให้เลือกเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้อาหารเข้ามาแล้วค่ะ ใบตองสั่งโซซีดรวมหมูย่างราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ไหนดูซิใบตองจะกินหมดไหม น่ากินมาก หอมสดชื่น อู้ เอาฮะ นี่ครับพ่อ อืม อร่อยมาก มันไข่ตุ๋นเลยอะ อู้อู้ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งข้างชีสเนี่ย อ๋อ ไม่ได้นั่งข้างชีสได้นั่งข้างไข่ จุ่มมั่งสิโอ้ยร้อน อร่อยหวานมาก ไม่หวานมากหรอกกำลังหวานดีดีเพราะที่กำลังหวานพอดีพอดี กำลังหวานดีดีคืออะไร
ในที่สุดใบตองก็กินหมดแล้วค่ะ บอกเลยอิ่มมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยของหวานนะคะ
ของหวานก็มีไอติม นี่ มีรสมะพร้าว น้ำหอม รสข้าวเหนียวทุเรียน หมดแล้วรสข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง สตรอเบอรี่เชอร์เบต บลูเบอรี่โยเกิร์ต ดับเบิลช็อกโกแลต ชาเย็น
ใครที่ชอบทานอาหารเกาหลีใบตองแนะนำเลยว่าร้านนี้ต้องมาค่ะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงมามิ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงไม่เหลือ ใช่ค่ะ ไม่เหลือเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใบตองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย